สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องมื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งเค้กอีกแล้วเนาะจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้า มื้อนี้พี่TIK'Sจะพาพี่น้องมาแต่งเป็นเค้กของขวัญค่ะพี่น้อง ไว้สำหรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะไว้สำหรับคริสต์มาสค่ะพี่น้อง หรือทำเป็นเค้กวันเกิดก็ได้เนาะจ้าเนาะ พี่TIK'Sจะใส่เค้ก2แผ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ลงบัตเตอร์ครีมค่ะพี่น้อง แล้วใส่ scraper เนาะค่ะเนาะ scraper เกลี่ยเนื้อครีม มื้อนี้พี่TIK'Sมีเค้ก2แบบจ้าบ่ได้สวยเลิศหรูอลังการแต่อยากนำเสนอให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องได้เห็นเนาะจ้าเนาะ ว่าสามารถเฮ็ดแบบนี้ก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องสามารถไปปรับใช้อยู่ทางบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่แบบว่า กำลังฝึกหัดแต่งเค้กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนไผที่แบบว่าเก่งแล้ว ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็ผ่านไปจ้า หลังจากนั้นเนาะค่ะพี่TIK'Sก็จะสเปรย์สีเขียวจ้า สเปรย์สีเขียวให้รอบเค้กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดผู้ใดบ่มีเครื่องพ่นสีพี่น้องก็ผสมสีเอาเนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sก็ใส่สีขาวค่ะพี่น้องมาบีบทำเป็นสโนว์ค่ะพี่น้อง การทำสโนว์เนาะค่ะเนาะก็มีหลายแบบแต่ว่ามื้อนี้นะพี่TIK'Sเลือกเอาแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะเพื่อประหยัดเวลาจ้า พี่TIK'Sก็ใส่เนาะค่ะเนาะใส่สีแดงมาทำเป็นสโนว์พร้อมค่ะพี่น้องแต่ว่าตามจริงสโนว์สีแดงมันบ่มีดอกค่ะเนาะแต่ว่าพี่TIK'S เฮ็ดให้มีสีสันซื่อๆเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นโทนสีขาวสีเขียวสีแดงนะคะพี่น้อง ก็เลยเอาสีแดงมาทำเป็นลวดลายพร้อม พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า ช่วงนี้พี่TIK'Sกำลังมันค่ะพี่น้องกำลังมันแต่งเค้ก แบบว่าโทน พวก holiday พวกคริสต์มาสค่ะพี่น้องปีใหม่เฮาเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sก็ใส่ ริบบิ้นเนาะค่ะริบบิ้นสีแดงจ้าพี่น้อง วางครึ่งหนึ่งของเค้กเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ใส่กรรไกรตัดหม่อง ขอบด้านล่างเลยจ้า ก็คือว่าเค้กนี้พี่TIK'Sจะทำเป็นของขวัญค่ะพี่น้องก็คือว่าเฮ็ดให้มันเป็นคือของขวัญแท้เนาะจ้าเนาะ ถ้าเกิดผู้ใดบ่อยากใส่ริบบิ้นพี่น้องก็ใส่ เป็น บัตเตอร์ครีมก็ได้เนาะจ้าเนาะขีดตาม รอยนี้เลยจ้า เฮ็ดเป็นริบบิ้นก็ได้ หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sก็เอาริบบิ้นมาทำเป็นโบเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะพี่น้องพี่TIK'Sก็เอาจะเอามาวาง อันนี้เป็นริบบิ้นแท้เนาะจ้าเนาะ เอามาวางเลยพี่TIK'Sก็เฮ็ดให้มันง่ายๆนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาอยากเอาแบบว่าพวก ฟองดองหรือพวกฟอนแดนต์สินะคะพี่น้องเอามาเฮ็ดก็ได้คือกันจ้ามันก็สามารถกินได้เนาะจ้าเนาะแต่ว่าพี่TIK'Sก็อยากประหยัดเวลาจ้าก็คือว่าเอาแบบง่ายๆ นี่จ้าเสร็จแล้วต่อไปจ้าเค้กอันที่สองเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่TIK'Sจะ ตัดครึ่งเนาะค่ะเนาะ เค้กแผ่นหนึ่งพี่TIK'Sจะตัดครึ่งเนาะค่ะ หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sจะใส่พลาสติกค่ะพี่น้อง พลาสติกห่อเค้กเนาะค่ะเนาะ มาห่อเค้กแล้วก็ใส่เทปติดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพี่TIK'Sจะใส่ เบเตอร์ครีมสีเขียวจ้ะพี่น้อง เค้กเนี่ยเหมาะสำหรับแบบว่าผู้ใดที่ ก่อเค้กบ่ทันได้เป็นนะคะพี่น้องก่อเค้กบ่เป็นปาดเนื้อ ครีมบ่ทันได้ แบบว่าบ่ทันได้สวยงามเนาะค่ะพี่น้องสามารถเฮ็ดเค้กแบบนี้ได้เนาะจ้ามันจะง่าย แล้วเค้กมันก็บ่ล่มบ่เอียงพร้อมจ้า พี่TIK'Sใส่สีเขียวหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่สีขาวจ้า ใส่สีขาวมาทำไส้ค่ะพี่น้อง เค้กแบบนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่บ่มักครีมหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามารถ แบบว่า เฮ็ดแต่ไส้มันก็พอนะคะพี่น้องโดยที่แบบว่าบ่ได้ เอาเนื้อครีมไปลงข้างนอกเนาะค่ะบ่ได้ลงข้างนอกเค้ก หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sก็จะใส่สีแดงเนาะจ้า จะเป็นสีเขียวสีขาวสีแดงหลังจากนั้นก็เอาแผ่นสุดท้ายมาวางทับค่ะพี่น้อง และพี่TIK'Sก็จะลงเนื้อครีมลงครีมอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าเนาะสุดท้าย โปกหน้าเค้กไว้จ้ะพี่น้องแล้วก็ใส่สปาตูลาหน่อยเนาะค่ะเกลี่ยเนื้อครีมให้มันเรียบๆจักหน่อยจ้า หลังจากนั้นนะจ๊ะพี่TIK'Sจะมาบีบดอกไม้นะจ๊ะพี่น้องที่แรกนะพี่TIK'Sตั้งใจว่าจะเอาดอกไม้สีแดงนะคะพี่น้องแล้วปนี้พี่TIK'Sเห็น ครีมที่พี่TIK'Sผสมสีไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะแปลว่าพี่TIK'Sบ่อยากเก็บไว้เนาะจ้ะพี่TIK'Sก็เลยเอามาบีบให้มันแล้วซะพี่น้องให้มันเบิด ว่าโดยที่บ่ต้องเก็บไว้นะคะพี่น้อง มันก็เลยเป็นกลายเป็นโทนสีนี้เนาะจ้ะเนาะอย่าว่าพี่TIK'Sเด้อ อาจจะบ่ได้เข้ากันค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนะจ๊ะก็เอาสีเขียวมาทำใบจ้า อันนี้นะพี่TIK'Sจะบีบให้เป็นดอกจูมค่ะพี่น้องพี่TIK'Sเคยสอนพี่น้องแล้วเนาะจ้ะเนาะ วิธีการเฮ็ดดอกจูมเนาะจ้ะเนาะ อันดับแรกคือบีบสีเขียวก่อนค่ะพี่น้องใส่ทิปหัวกลมเนาะค่ะเนาะ เบอร์4เบอร์5ก็ได้ค่ะเบอร์4เบอร์5เบอร์6ก็ได้เนาะแล้วแต่มักก็มักน้อยมักใหญ่ หลังจากนั้นพี่TIK'Sจะใส่สีขาวเนาะค่ะจิ้มเข้าไปในสีเขียวแล้วค่ะพี่น้องจิ้มแล้วก็บีบ คล้ายๆกับว่าสีขาวมันกำลังโผล่ออกมาเนาะค่ะมันสิมีสีเขียวหุ้มจักหน่อยมันสิกลายเป็นดอกจูมค่ะมันจะสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้อง มันจะกลายแบบว่ามันสิเป็นธรรมชาติมากกว่าเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจิ้มเข้าไปเนี่ยค่ะจิ้มเข้าไปในสีเขียวเนาะค่ะเนาะจิ้มเข้าไปแล้วก็บีบ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็เอาสีเหลืองมาใส่พร้อมค่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นดอกจูมสีเหลืองพร้อมนะจ๊ะเนาะ จิ้มคือกันล่ะค่ะพี่น้องจิ้มเข้าไปในสีเขียวเนาะค่ะเนาะ จิ้มเข้าไปแล้วก็บีบ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็โรยสปริงเกิลคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะนี่จ้าเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง